เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมบางคนแค่แบบว่าปรากฏตัวก็ดูน่าเชื่อถือหรือดูมีเสน่ห์มากๆเลย ทั้งที่แบบยังแทบไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ละค่ะ เรื่องของ cues หรือพวกสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ ที่เราส่งออกไปโดยไม่รู้ตัวเนี่ยละค่ะ
ครับ เป็นพวกสัญญาณที่ไม่ใช่คำพูดเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วเห็นว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลย คือบอกว่าการสื่อสารส่วนใหญ่เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่คำพูดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ สัดส่วนมันค่อนข้างเยอะมากเลย คือภาษากายเนี่ยอาจจะสูงถึงแบบ 55-65%เลย
โห เยอะมาก
ครับ แล้วก็น้ำเสียงอีกประมาณ 38%
อืม
ส่วนเนื้อหาหรือคำพูดจริง ๆ ที่เรากังวลกันนักหนาเนี่ยอาจจะแค่ 7-10%เองครับ
น้อยกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะเนี่ย งั้นวันนี้เป้าหมายของเราคือมาทำความเข้าใจสัญญาณพวกนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าจะเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง
ได้เลยครับ คือหัวใจสำคัญที่งานเขียนพวกนี้เขาเน้นย้ำเนี่ย มันมีอยู่ 2 แกนหลักๆ ครับ
สองแกนหลักๆ มีอะไรบ้างคะ
ครับ แกนแรกคือความอบอุ่นหรือ warmth ที่เราพูดถึงกัน
ค่ะ ความอบอุ่น
ครับ อันนี้ก็คือความเป็นมิตร ความน่าเข้าหา ความน่าไว้วางใจอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
ส่วนอีกแกนก็คือความสามารถหรือ competence
ความสามารถ competence
ครับ อันนี้จะแสดงออกถึงความมั่นใจ ความรู้ ความน่าเชื่อถือ คนที่สื่อสารเก่งๆ หรือที่เรามองว่ามีเสน่ห์มากๆ เนี่ยนะครับ เขามักจะฉายสัญญาณสองด้านนี้ออกมาได้แบบพอเหมาะพอดีเลยครับ
อืม น่าสนใจมากค่ะ เหมือนต้องหาจุดสมดุลให้เจอ งั้นเราลองมาดูที่สัญญาณของความสามารถหรือ competence กันก่อนดีกว่าค่ะ ที่เห็นชัดๆ เลยมีอะไรบ้างคะ
มีหลายอย่างเลยครับที่ชัดๆเลยก็เรื่องท่าทาง การยืนตัวตรงๆ ไหล่เปิดไม่ห่อไหล่
ค่ะ
อันนี้มันจะบอกถึงความมั่นใจได้ดี แล้วก็การจับมือ
การจับมือ
ครับจับให้กระชับพอดีพอดีพร้อมกับสบตาไปด้วย
อือฮึ
หรือแม้แต่การใช้มือประกอบการพูดนะครับ แบบเปิดเผยหน่อย เช่นหงายฝ่ามือ ผายมือเล็กน้อย
อ๋อ ไม่ใช่แบบกำมือแน่น ๆ หรือซ่อนมือไว้ข้างหลัง
ความน่าเชื่อถือออกไปครับ
แล้วเรื่อง power pose ล่ะคะ ที่เคยได้ยินกันอยู่พักหนึ่งในงานเขียนพวกนี้มีพูดถึงไหมคะ
อ๋อ มีครับ มีอ้างอิงถึงงานวิจัยของเอมี่คัดดี้อยู่ครับ คือถึงแม้ว่าในภายหลังอาจจะมีข้อถกเถียงเรื่องผลลัพธ์ของมันอยู่บ้างนะครับ แต่แนวคิดหลักๆ ที่ว่าท่าทางมาส่งผลต่อความรู้สึกข้างในเราเนี่ย ก็ยังน่าสนใจอยู่
ค่ะ มันส่งผลยังไงคะ
คือเขาทดลองให้ทำท่าทางที่แสดงความมั่นใจนะครับ เช่น ยืนเท้าสะเอว หรือว่ายืนอกผายไหล่พึง
อืม
ทำแค่แป๊บเดียวนะครับ อาจจะแค่ 2 นาที
ค่ะ
มันอาจจะช่วยกระตุ้นความรู้สึกมั่นใจข้างในเราได้จริง
โห แค่2 นาทีเองเหรอคะ
ๆ ครับ แต่มีข้อควรระวังนิดหนึ่งที่เขาเน้นเหมือนกัน คือควรจะทำในที่ส่วนตัวนะครับ
อ๋อ อ ค่ะ ไม่ใช่ไปทำโชว์คนอื่น
ใช่ครับ ทำในที่ส่วนตัวเพื่อปรับสภาวะจิตใจเราก่อน เหมือนเป็นการบูสต์ตัวเอง ไม่ใช่ไปทำต่อหน้าคนอื่น ซึ่งอาจจะดูไม่เป็นธรรมชาติ หรือบางทีอาจจะดูก้าวร้าวไปนิดนึง
เข้าใจเลยค่ะ คือใช้ปรับ mindset ตัวเองก่อนเนาะ ไม่ใช่แสดงออกเกินงาม โอเคค่ะ แล้วฝั่งตรงกันข้ามกันสัญญาณแห่งความอบอุ่น หรือ warmth ล่ะคะ มีตัวอย่างอะไรที่แบบทรงพลังมั่งคะ
สัญญาณความอบอุ่นนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ที่เห็นชัดๆเลยก็คือการยิ้มครับ
การยิ้ม
แต่ต้องเป็นยิ้มที่จริงใจนะครับ คือไม่ใช่แค่ปากยิ้ม แต่ว่าดวงตาต้องดูยิ้มด้วย ที่เขาเรียกว่า Duchenne smile เนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ตายิ้มด้วย
ครับ แล้วก็อีกอย่างคือการโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย เวลาเราฟังใครพูด
อือหือ การโน้มตัว
ครับ มันเป็นการแสดงออกว่าเราใส่ใจนะ เราให้ความสำคัญกับคู่สนทนา
ค่ะ
การพยักหน้าเบาๆ อย่างเข้าใจเป็นระยะระยะก็ช่วยได้มากครับ
ค่ะ
มันสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรน่าไว้วางใจ
อืม ทำให้คนรู้สึกเข้าถึงง่ายขึ้นนะคะ
ใช่เลยครับสำคัญมากเลย
นอกเหนือจากท่าทางการยิ้มแล้วเรื่องของน้ำเสียงล่ะคะ อันนี้มีส่วนสำคัญแค่ไหนคะ
โอ้โห สำคัญมากครับ น้ำเสียงนี่ถือเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เสียงที่ค่อนข้างทุ้มหน่อย มีความมั่นคง แล้วก็พูดด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ
ค่ะ
คือไม่เร็วจนฟังไม่ทัน หรือว่าไม่ช้าจนแบบน่าเบื่อเกินไป เสียงแบบนี้มักจะสื่อถึงความน่าเชื่อถือ ความสามารถหรือ competence ได้ดีกว่าครับ
อ๋อ ค่ะ
มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจ เขาเรียกว่า power pause ครับ
Power pause การหยุดทรงพลัง มันคืออะไรคะ
คือการหยุดเงียบไปสั้นๆ ครับ อาจจะก่อนพูดประเด็นสำคัญ หรือว่าก่อนที่เราจะตอบคำถาม
อ๋อ เหมือนเว้นจังหวะนิดนึง
ใช่ครับ การหยุดเนี่ยมันช่วยดึงความสนใจของผู้ฟังได้ดีมาก แล้วก็ทำให้คำพูดของเราดูมีน้ำหนักขึ้น และอีกอย่างคือมันแสดงถึงความมั่นใจด้วยครับ ว่าเราควบคุมสถานการณ์อยู่ ไม่รีบร้อน
น่าสนใจมากค่ะ เทคนิคนี้ดูเอาไปปรับใช้ได้ง่ายด้วยนะคะ แล้วมีรายละเอียดอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่แบบเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ส่งผลต่อการรับรู้โดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตเลย
มีครับ มีเรื่องของ micro expressions
Micro expression
ใช่ครับ มันคือสีหน้าที่แสดงอารมณ์ที่แท้จริงของเราออกมา เพียงแค่เสี้ยววินาทีเองครับ
โห เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น การที่เราอาจจะเผลอเม้มปากนิดเดียว ตอนที่เราไม่เห็นด้วยจริง ๆ ข้างในลึกๆ
อืม
หรืออาจจะเป็นแววตาที่ฉายความเบื่อหน่ายออกมาแวบหนึ่ง คือถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วมาก จนแทบไม่มีใครสังเกตเห็น แต่สมองของคู่สนทนาเราเนี่ยอาจจะรับรู้ได้นะครับในระดับจิตใต้สำนึก
โห ลึกซึ้งเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ แล้วมันก็ส่งผลต่อความรู้สึกที่เขามีต่อเราได้เลย การฝึกสังเกตสิ่งเหล่านี้ทั้งในตัวเองแล้วก็ในคนอื่นเนี่ย เป็นทักษะที่ช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ หรืออารมณ์ที่ซ่อนอยู่ได้ลึกซึ้งขึ้นมากเลยครับ
ฟังดูแล้วการจะใช้ cues พวกนี้ให้ได้ผลดีจริง ๆ นะคะ มันคงไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคเป๊ะๆอย่างเดียวสินะคะ เหมือนมันต้องมาจากข้างในด้วยหรือเปล่าคะ ความจริงใจอะไรแบบนี้ งานเขียนเขาว่ายังไงบ้างคะ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญมากที่งานเขียนพวกนี้เน้นย้ำเลย คือการใช้ cues เนี่ย มันไม่ใช่การเสแสร้งหรือพยายามเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เรานะครับ
ค่ะ
แต่มันคือการสื่อสารอย่างมีสติ มีความตั้งใจ เพื่อให้ความเป็นตัวตนที่ดีที่สุดของเราเนี่ย มันสื่อสารออกไปได้ชัดเจนที่สุด
อืม
เสน่ห์ที่มันยั่งยืนจริงๆอะนะครับ มันมาจากความจริงใจ และการเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่สื่อสารได้ดีที่สุด ไม่ใช่การพยายามสวมหน้ากาก
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ คือเป็นตัวเองแต่เป็นตัวเองที่สื่อสารเป็น รู้จักวิธีสื่อสารที่ดีขึ้น งั้นพอจะสรุปได้ว่าสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ใช่คำพูด ทั้งจากภาษากายน้ำเสียงเนี่ย มันมีอิทธิพลต่อการรับรู้ แล้วก็การสร้างความสัมพันธ์มากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ
มาก ๆ เลยครับ
แล้วการเข้าใจและปรับใช้สัญญาณเหล่านี้ โดยเฉพาะการสร้างสมดุลที่ดี ระหว่างความอบอุ่นกับความสามารถเนี่ย คือกุญแจสำคัญเลย
ถูกต้องครับ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ต้องจำไว้ว่าทักษะเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์นะครับ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าต้องเกิดมาพร้อมสิ่งนี้
ไม่ใช่เลยครับ มันสามารถเรียนรู้ได้ ฝึกฝนได้ แล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นได้ตลอดเวลา เริ่มง่าย ๆ เลยครับ แค่ลองเริ่มจากการตระหนักรู้ แล้วก็สังเกตตัวเอง สังเกตคนรอบข้างบ่อยๆ ก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยๆ ลองเอาไปปรับใช้ทีละนิดทีละหน่อย ในสถานการณ์จริงดูครับ
ดีเลยค่ะ เป็นแนวทางที่ทำตามได้จริง สุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามให้ลองไปคิดต่อกันดูค่ะ ว่านอกเหนือจากการที่เราจะเอาเรื่อง cues นี้ไปปรับปรุงการสื่อสารของตัวเองแล้วเนี่ย ถ้าเราเริ่มตระหนักรู้ถึงสัญญาณเหล่านี้จากคนอื่นมากขึ้นด้วย มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อปฏิสัมพันธ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราไปได้ยังไงบ้างคะ
เกตกันดูได้ครับว่าพอเรามีความเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นแล้ว เรามองเห็นอะไรในปฏิสัมพันธ์ต่างๆ แตกต่างไปจากเดิมหรือลึกซึ้งขึ้นบ้าง
ค่ะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวันไม่มากก็น้อยเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลดีๆ ค่ะ
ยินดีครับ